รื่อง วิวัฒนาการออนไลน์ 131-135 ตอนที่ 131 แคปซูลเกมจะถูกส่งมอบ เซินเย่ลืมตากว้างด้วยความตกใจแต่ในวินาทีต่อมาเธอก็ปิดพวกเขาและกอดเลี่ยมแน่น ดูเหมือนว่าเธอยังคงสั่นเทาจากความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่ได้เคลื่อนไหวหรือพยายามเคลื่อนไหวใดๆ เลียมรู้สึกว่าร่างกายที่อ่อนนุ่มเกาะติดกับเขา ขี้ผึ้งที่เขาเพิ่งทาไปนั้นถูกละเลงตามจุดต่างๆในตอนนี้ เขาไม่รู้ว่าเธอจงใจทำสิ่งนี้โดยตั้งใจหรือไม่ แต่เขาไม่อยากทำให้อับอายเพราะว่าเธอเพิ่งทำประโยชน์ให้เขาไปมาก ดังนั้นเขาจึงตอบเธอและจับเอวบางๆของเธอด้วยมือของเขาจูบเธอกลับชิมลิ้นของเธอด้วยปากของเขา เขาทำอย่างนั้นเท่านั้นและไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ เขารู้สึกว่าผู้หญิงตัวสั่นแล้วละลายในอ้อมแขนของเขา กองที่อ่อนนุ่มของเธอบดขยี้เขามากขึ้นเมื่อเธอดึงเขาเข้าไปใกล้และจูบเขาอย่างแรง การเคลื่อนไหวของเธอทำให้มือของเลี่ยมยกเสื้อของเธอขึ้นไปจนถึงส่วนโค้งของเธอ แต่เขาหยุดตัวเอง เขาสัมผัสได้ถึงน้ำตาที่เปียกโชกจากดวงตาของเธอ จูบที่มีรสเค็ม ดูเหมือนเธอยังร้องไห้อยู่และเห็นได้ชัดว่าอยู่ในสภาพที่อ่อนแอมาก ตัวสั่นไปหมดดังนั้นเขาจึงหยุดจูบเธอและผละเธอออก เซินเย่สูดอากาศและจ้องที่เขาอย่างงุนงง เธอเป็นผู้หญิงที่สวยด้วยรูปร่างที่เย้ายวนและแม้แต่ใบหน้าที่ร้องไห้ของเธอก็ดูน่ารัก เขารวบผมของเธอสองสามเส้นที่ตกบนใบหน้าของเขาไปข้างหลังใบหูของเธอและถามเธออย่างใจเย็น คุณสบายดีหรือเปล่า เมื่อเผชิญหน้ากับการจ้องมองที่จริงใจของเขา เซนเย่ก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นและความคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฉันขอโทษ เธอรีบผลักเขาออกไปและลุกขึ้นยืน ใบหน้าของเธอแดงก่ำเสื้อผ้าของเธออยู่เต็มไปหมดและเธอยังคงรู้สึกว่ามือของเลียมจับเธอไว้แน่น เธอไม่สามารถแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองและไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้าเขาอย่างไร ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เธอพึมพำอะไรบางอย่างอย่างเร่งรีบและวิ่งเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า เลียมจ้องไปที่ร่างที่หายไปในขณะที่เขาไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะรู้วิธีปฏิบัติในสถานการณ์เหล่านี้ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลามากพอที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขายืนขึ้นและรวบรวมชุดปฐมพยาบาลเพื่อกลับมาเมื่อเห็นว่ามีผู้บุกรุกอีกคนหนึ่งอยู่ที่ประตู ฉันบอกให้พักผ่อนไม่ใช่เหรอ เขาสะบัดหัวน้องสาวเมื่อเห็นว่าหญิงสาวหัวเราะคิกคัก ควบคุมตัวเองแทบไม่ได้ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย เธอยิ้มกว้างแสร้งทำเป็นมองที่ผนัง แน่นอนเธอไม่ได้ทำ เลียมยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อเขากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเขา เหอเหอพี่ชายพี่มีแฟนแล้ว พี่เย่น่ารักและสวยมาก เธอสู้กับคนพวกนั้นอย่างกล้าหาญ รู้ไหมพี่เย่เจ๋งมาก โอเคโอเคพอแล้วเด็กโง่อย่าแกล้งผู้หญิงอย่างเธอว่าล้อเล่นสิ เลียมส่ายหัวแล้วหยุดก่อนจะพูดต่อ เธอจะไปคุยกับเธอที่นั่นไหม ใช่นิดหน่อย เหมยเหมยพยักหน้า บอกเธอว่าแคปซูลเกมจะถูกส่งถึงเธอในชั่วโมงหน้า เนื่องจากคุณดูเหมือนไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะนอนในตอนนี้ เราอาจจะลงชื่อเข้าใช้เกมคืนนี้เช่นกัน โอ้พี่ชายพี่กำลังจะซื้อให้แฟนของพี่ด้วยเหรอ เหอเหอ ช่างใจดีเหลือเกิน พี่เป็นคนดีจริงดีจริงเหอเหอ เลียมถอนหายใจและมองดูน้องสาวของเขาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อกี้เธอไม่ร้องไห้และเสียใจเหรอ เธอเชียร์ผู้หญิงคนนี้มากเกินไปหรือเปล่า เขาหยิบแผ่นจดบันทึกใกล้ๆและเขียนคำแนะนำ 2-3 ข้อบนนั้น รวมทั้งชื่อเมืองเริ่มต้นเมืองเยเลกา เนื่องจากผู้เล่นใหม่ทุกคนอย่างน้อยในช่วง 2-3 ชั่วโมงใหม่จะสามารถเลือกจุดเกิดของพวกเขาได้ เขาจะสามารถรับทั้งสองคนในเกมได้ทันทีที่พวกเขาเข้ามา เขามอบโน้ตให้น้องสาวของเขาและขอให้เธอส่งให้เซินเย่ ฉันจะไปพักผ่อนสักชั่วโมงหนึ่งฉันจะไปหาเธอทั้งสองหลังจากที่ฉันตื่นนอน จนกว่าจะถึงตอนนั้นทำตัวดีๆอย่าออกไปข้างนอกอีกปลุกฉันถ้าเอต้องการอะไรฉันแค่นอนบนเตียง แล้วขณะที่เธออยู่ที่นั้นทำไมพวกเธอไม่สั่งอาหารแล้วไปทานอาหารเย็นกันล่ะ เธออาจจะรู้สึกหิวถ้าเราเล่นทั้งคืน เด็กหญิงพยักหน้าอย่างจริงจังตั้งใจฟังทุกสิ่งที่เลียมพูดอย่างระมัดระวัง จากนั้นเธอก็วิ่งไปเพื่อถ่ายทอดสิ่งเดียวกัน ในที่สุดก็ปล่อยให้เลียมอยู่กับตัวเอง เธอไม่ได้สังเกตแต่ทันทีที่เธอจากไปและปิดประตูอพาร์ตเมนต์ ใบหน้าของเลียมก็เปลี่ยนไปทันที ไม่มีความอบอุ่นเหลืออยู่บนใบหน้าของเขาอีกต่อไป เขาเดินไปที่ห้องของเขาอย่างเงียบๆปิดประตูข้างหลังเขาแล้วนอนลงบนเตียงของเขา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนหนักอึ้งอยู่ในหัวของเขา และเขามองดูพัดลมหมุนอยู่บนเพดานอย่างว่างเปล่า ขณะที่เขาพยายามรวบรวมความคิด คัสเก้ ครอบครัวกู อันหนึ่งอยู่ในเกมอีกอันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง อย่างไรก็ตามทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในตอนนี้ อันที่จริงเลียมไม่ได้กังวลกับอดีตมากนัก คัสเก้เป็นเพียงผู้เล่นคนเดียวที่เรียกใช้ quest อย่างมากที่สุด เขาแค่เร่งความเร็วทุกอย่างซึ่งจะช่วยลดเวลาที่เลียมมีในการทำสิ่งต่างๆและดำเนินการตามแผนของเขาให้สำเร็จ แต่เลียมมีความมั่นใจในความสามารถของเขามากเกินพอ ในความรู้และประสบการณ์ที่เพียงพอกับเกม ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลกับเรื่องนี้มากนัก ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้แค่เกี่ยวกับคัสเก้เท่านั้นและไม่เคยติดต่อกับเขาโดยตรงเลย ทั้งสองคนไม่มีความเป็นศัตรูกันมาก่อนและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน แต่สิ่งเดียวกันนี้ไม่เป็นความจริงสำหรับตระกูลกู ตอนที่ 132 แตกต่างแต่เหมือนกัน ครั้งสุดท้ายที่กิลก่อตั้งโดยได้รับการสนับสนุนจากตระกูลกูรับผิดชอบความทุกข์ยากทั้งหมดของเลี่ยม พวกเขาฉวยโอกาสจากสัญญาทาสในเกมและกดขี่คนธรรมดาหลายคนเพื่อเสนองานใหม่ง่ายๆและเงินที่มากขึ้นให้พวกเขา และเนื่องจากเกมกำลังเฟื่องฟูและบริษัทต่างๆจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆได้ทุ่มทรัพยากรลงไปในเกมหลายคนจึงตกหลุมพรางนี้โดยคิดว่านี่เป็นเพียงสัญญาจ้างงาน แต่ในท้ายที่สุดเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไปและความจริงก็ถูกเปิดเผย ตระกูลกูได้แสดงให้เห็นลักษณะที่แท้จริงของมันและปฏิเสธที่จะปล่อยให้ใครก็ตามออกไป พวกเขาใช้ชีวิตมนุษย์เป็นเกราะคุ้มกันเนื้อและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลังจากการเปิดเผย ดังนั้นจึงรักษาตำแหน่งของพวกเขาในโลกใหม่ แค่ความคิดถึงของพวกเขาก็กระตุ้นความทรงจำของเลียมและทำให้เขากระหายเลือด ทุกสิ่งที่เขาพยายามจะลืมกลับคืนมา ก่อนหน้านี้เลียมไม่มีแผนที่จะทำอะไรกับพวกเขา อย่างน้อยก็ยังไม่เร็วเท่านี้ ไม่ว่าเขาจะต้องการลบล้างตระกูลของพวกเขาออกจากพื้นพิภพมากแค่ไหน เขาก็ควบคุมแรงกระตุ้นของเขาได้ เขาได้สงบสติอารมณ์และบังคับตัวเองที่จะไม่ทำตัวไร้เหตุผลทั้งเพื่อตัวเองและน้องสาวของเขา พวกเขาไม่ใช่พวกอันธพาลในโรงเรียนที่เขาเคยรับมือโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาเป็นคนที่มีอำนาจและการสนับสนุน พวกเขามีเงินและสถานะในสังคมพร้อมกับแรงดึงดูดมหาศาลจากรัฐบาล เพื่อที่จะจัดการพวกมันเวลายังไม่เหมาะและเลียมก็ไม่ใช่คนโง่ที่จะเห่าใส่พวกเขาอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนสุนัขบ้า แม้หลังจากการเผชิญหน้าในวันนี้ เขาก็ยังจะไม่เผชิญหน้ากับพวกเขาในเร็วๆนี้เขาจะรอจนกว่าจะถึงเวลาแล้วจึงโจมตีจนเสร็จในครั้งเดียว เขาจึงไม่หวั่นไหวกับเรื่องนี้สิ่งที่รบกวนเลี่ยมเป็นอย่างอื่น ในชีวิตที่แล้วคนที่ผลักเขาเข้าไปในมุมหนึ่งและบังคับให้เขาเข้าร่วมกิลด์นี้คือเพื่อนคนก่อนของเขาซึ่งเขาเคยดูแลและเสียชีวิตไปแล้ว คนเหล่านี้เป็นคนแนะนำเขาหรือขายเขาให้กูซุนหัวหน้ากิลด์ นี่คือเหตุผลที่เลียมไม่รีบร้อน เขาคิดว่าเขาได้ทำลายการเชื่อมโยงนี้กับอดีตของเขาไปแล้ว เมื่อพวกมันไม่มีชีวิตอยู่แล้วในทางเทคนิคแล้วไม่ควรมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเขาและตระกูลกูอีกต่อไป แต่เห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ในบรรดามนุษย์อีกนับล้านที่อาศัยอยู่ในประเทศของพวกเขา น้องสาวของเขาได้สุ่มติดต่อกับไอ้สารเลวเหล่านี้แบบสุ่มออกห้าง อะไรคือความบังเอิญนี้ ขณะที่เขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะบังคับทุกอย่างให้เปลี่ยนแปลง ราวกับว่าโชคชะตากำลังเอนหลังเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เลี่ยมตัวสั่นเมื่อคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเซินเย่ไม่เข้าไปแทรกแซงในวันนี้ น้องสาวของเขาจะถูกลักพาตัวหรือไม่ พวกเขาจะจับเธอต่อสู้เขาและบังคับให้เขายอมจำนนอีกครั้งหรือไม่ เลียมกำหมัดขยำผ้าปูที่นอนบนเตียงด้วยความหงุดหงิด สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ สิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนไปแต่พวกเขาก็จะยังคงเหมือนเดิม นี่หมายความว่าเขาต้องคิดทุกอย่างจากหลายมุม และถ้าสิ่งต่างๆในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นเช่นนี้ สิ่งต่างๆในเกมก็อาจจะเป็นเช่นนี้ พรุ่งนี้อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อลบล้างทุกสิ่งที่เขาทำลงไป เขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง เลียมหลับตาและสูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้งเพื่อทำให้จิตใจสงบ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถที่จะพอใจได้เพราะสิ่งเล็กน้อยที่เขาได้รับ ทุกอย่างกำลังแก้ไขตัวเองและผลักเขากลับไปสู่ชีวิตเก่าของเขา แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่มีวันปล่อยให้อดีตซ้ำรอยอีก แม้ว่าโลกทั้งใบจะต่อต้านเขา ตระกูลกู เลียมพึมพำ คัสเก้ ไม่เป็นไร เขาเพิ่งเริ่ม quest เขายังไม่ได้รับมรดกเลย ยังมีเวลาและฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะหยุดเขา ก่อนที่เขาจะไปถึงที่นั่นฉันจะหยุดเขา เลียมกำหมัดแน่นและตั้งปณิธานให้แน่วแน่ ข้าจะได้รับมรดกนั้น ข้าจะได้รับมรดกนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะได้พลังทั้งหมดในเกมที่ฉันรู้ อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปแต่โลกนี้อยากให้ฉันแพ้อีกแล้วเหรอ และให้ฉันเป็นทาสอีกใช่ไหมฉันจะเอามันมา ฉันจะได้รับพลังทั้งหมดในเกมนั้น ฉันจะเข้มแข็ง ข้าจะไร้เทียมทาน ไม่ว่าใครจะทำอะไรพวกเขาก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ฉันได้ เลียมสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง เมื่อหน้าอกของเขาสูงขึ้นและล้มลงเป็นจังหวะ เขาก็ผล็อยหลับไปในไม่ช้าร่างกายของเขานิ่งและเขามีความรู้สึกสงบและสงบสุขเกี่ยวกับตัวเขา แต่ก็ไม่สงบ มันให้ความรู้สึกอันตรายมันค่อนข้างเหมือนความสงบที่มาก่อนพายุโหมกระหน่ำ จบเล่มหนึ่ง ตอนที่ 133 ช่องโหว่นี้คืออะไร โอ้พระเจ้านี่มันของจริงมากโอ้พระเจ้า เหมยเหมยตะโกนด้วยความตกใจและแปลกใจ มองไปรอบๆไปทุกทิศทุกทางและได้กลิ่นอากาศซึ่งทำให้รู้สึกสะอาดและสดชื่นขึ้นมาก ตาของเธอมองหาพี่ชายของเธอและจ้องไปที่คนที่เดินมาหาเธอท่ามกลางผู้คนมากมาย นี่คือพื้นที่จุดเกิดของเมืองเยเลกาและเลี่ยมไม่ได้ใช้เวลามากในการค้นหาเธอ หลังจากการอัปเดตระบบเสร็จสิ้นและเกมกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เลียมน้องสาวของเขาและสาวข้างบ้านได้เข้าสู่ระบบเกมทันที พี่ชายดูนี่ฉันขยับได้กระโดดได้ทุกอย่างเหมือนจริงมาก เหมยหลินเริ่มกระโดดขึ้นและลง ก็ได้ตกลง ขณะที่เลียมหัวเราะร่างของบุคคลที่สามก็ปรากฏขึ้นข้างๆพวกเขาเช่นกัน เซินเย่กระพริบตาและมองไปรอบๆเธอพูดไม่ออก อย่างนี้นี่เอง เช่นเดียวกับเหมยหลินเธอก็ถูกครอบงำด้วยทุกสิ่งรอบตัวเธอเช่นกัน มันเป็นแค่เกมแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนจริงมาก ราวกับว่าพวกเขาได้เคลื่อนย้ายไปยังดาวดวงอื่นในทันใด เลียมยิ้มและรอให้ทั้งสองคนคุ้นเคยกับเกม นี่เป็นสิ่งเดียวกันสำหรับผู้เล่นครั้งแรกทั้งหมดเนื่องจากเกมมีความสมจริงมากเกินไป ผู้หญิงสองคนยังคงยุ่งอยู่กับการมองไปรอบๆทุกสิ่งสูดอากาศขยับร่างกายและอื่นๆเมื่อมีคนไม่กี่คนที่ผ่านไปหันมามองพวกเขา แม้แต่หมาป่าก็ผิวปาก ทั้งเซินเย่และเหมยหลินกลายเป็นสีแดงทันทีเพราะความสนใจทั้งหมดที่พวกเขาได้รับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซินเย่ได้รับคำชมมากมาย แต่คำชมนั้นดูแตกต่างออกไปและผู้คนก็มองดูแปลกๆ เหมยหลินเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นและเธอก็ร้องออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นร่างกายที่แข็งแรงของเซินเย่ถัดจากร่างผอมบางของเธอ ผู้หญิงคนนั้นมีหน้าอกที่เพียงพอซึ่งแทบจะไม่พอดีกับเสื้อชั้นใน และมีเอวที่เพรียวบางอยู่เหนือสะโพกกลมๆของเธอและชุดชั้นในบางๆ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากและมีเส้นโค้งเย้ายวนใจในสถานที่ที่เหมาะสม หญิงสาวมองมาที่เธอแล้วมองร่างผอมบางของเธอเอง ความแตกต่างนั้นมากเกินกว่าจะรับมือได้สำหรับเธอ อะเหมยเหมยกรีดร้องอีกครั้งเลียมมองดูทั้งสองเดินอึกอักไปรอบๆแล้วพึมพำอย่างสบายๆอ้อลืมไปเอานี่เขาโยนเสื้อผ้าให้พวกเขาทั้งสองชุด ทั้งสองรีบหยิบพวกมันขึ้นและแต่งตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อปกปิดตัวเอง พี่ลืมเรื่องแบบนี้ไปได้ยังไงเหมยหลินต่อยเขาเข้าที่หน้าอกนำความหงุดหงิดและความโกรธมาใส่เขา เอ๊ะฉันทำอะไรลงไปเลียมสะบัดหน้าผากของเธอ อะลืมมันไปเถอะตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ฉันเคยอ่านเจอมาว่ามอนสเตอร์พวกนี้น่ากลัวไม่ใช่เหรอ เซินเย่พูดขึ้นผู้หญิงสองคนมองไปที่เลียมในที่สุดก็สนใจเขาและเกือบจะในทันทีพวกเธอก็รู้ว่ามีบางอย่างที่แตกต่างออกไป พี่ชายทำไมคุณดูเปลี่ยนไปจังเซินเย่ยังดูตกตะลึงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาคือเลียมอย่างแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขากลับแตกต่างออกไป ราวกับว่ามีใครบางคนลบส่วนที่ไม่สมบูรณ์ของเขาและหล่อหลอมเขากลับคืนมาเขามีกล้ามราวกับว่าเขาใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในโรงยิม ผู้หญิงสองคนมองเขาด้วยปากอ้าปากค้างมองเขาจากบนลงล่างหลายครั้ง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเหมยเหมยก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาในที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ชายไปทำอะไรมาพี่เปลี่ยนการตั้งค่าอะไรพี่ดูดีขนาดนี้เลยเหรอบ่าฮ่าฮ่าฮ่าพี่ชายพยายามจะจับปลาดุกเพื่อใครกำลังพยายามสร้างความประทับใจให้พี่เย่ฮ่าฮ่าฮ่าเซินเย่ก็หน้าแดงและยิ้มให้กับคำพูดของหญิงสาว เลียมถอนหายใจแล้วสะบัดหน้าผากน้องสาวอีกครั้งหุบปากเธอไม่ได้ยินนางฟ้าพูดหรือเราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อหรือรูปลักษณ์ได้ อ๋อฉันรู้ฉันอ่านมาเหมือนกันแต่พี่เจอช่องโหว่ใช่ไหมตัวจริงพี่ดูไม่เป็นแบบนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าเธอยังคงหัวเราะต่อไป เซินเย่เข้าร่วมด้วยและทั้งสองคนหัวเราะคิกคัก เลียมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดหัวที่เข้ามาอะแฮมช่วงนี้ฉันกำลังออกกำลังกายใครจะไปรู้อีกไม่กี่วันฉันอาจจะหน้าตาแบบนี้ในชีวิตจริงฉันออกกำลังกายทุกวันตกลงไหม เขาเห็นน้องสาวของเขาอ้าปากของเธออีกครั้งเขาจึงบีบแก้มเธอแรงๆดึงทั้งสองออกจากกัน อื้ออื้ออื้อโอเคไหมยมกฉันจะหยุดเหมยเหมยยอมแพ้โบกธงขาวอย่างรวดเร็ว เลียมหัวเราะและส่ายหัวตกลงฉันมีเวลาไม่มากเริ่มได้ฉันจะพาคุณทั้งสองไปที่พิเศษตามฉันมา เมื่อเห็นทั้งสองอยู่ใกล้กันเซินเย่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาเธอไม่มีพี่น้องแบบนี้จะเล่นตลกด้วย เธอยิ้มและมองออกไปแต่ก็แอบเหลือบมองเลี่ยมเล็กน้อยเธอชอบเขามากและตอนนี้เขาดูเป็นประกายมากยิ่งขึ้น เมื่อรู้สึกว่าเธอจ้องมองเขาเลียมจึงมองมาที่เธอและถามทันทีหืม คุณพูดอะไรหรือเปล่าไม่เซินเย่ส่ายหัวอย่างรวดเร็วแก้มของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดง เลียมไม่อยากเสียเวลามากเกินไปดังนั้นเขาจึงหันกลับมาและเริ่มเดินโดยไม่ได้พูดคุยใดๆ ผู้หญิงสองคนเดินตามหลังเขาเช่นกัน และขณะเดียวกันพวกเขาก็สังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่วนรอบเลี่ยม พี่ชาย เดี๋ยวนะมีสำหรับจิ้งจอกจิ้งจอกอยู่ที่นี่เหรอ ทั้งเหมยหลินและเซินเย่ต่างจับจ้องไปที่จิ้งจอกแดงตัวเล็กที่มีดวงตาสีดำกลมโตซึ่งวิ่งมาที่นี่และที่นั่นตามเลี่ยมด้วย ในตอนแรกพวกเธอดูค่อนข้างตกใจและวิตกกังวล แต่เมื่อปากของเลียมขยับและคำว่าสัตว์เลี้ยงก็หลุดออกมา ทั้งสองก็พุ่งเข้าหาจิ้งจอกทันที จ้า จ้า คิว คิว เสียงกรี๊ดดังขึ้นอีกครั้ง ตอนที่ 134 ไม่มีทาง เลียมส่ายหัวและเริ่มเดินอีกครั้งราวกับว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เอาไว้เล่นกับจิ้งจอกทีหลังก็ได้ มาทำสิ่งสำคัญให้เสร็จก่อน ว้าวผู้ชายคนนี้ไม่น่ารักเหรอ โอ้พระเจ้าพี่ชายฉันขอเก็บเขาไว้ได้ไหม เมื่อเห็นว่าทั้งสองไม่มีแผนที่จะฟังเขา เลียมก็ถอนหายใจ ถ้าเธอทั้งสองไม่ตามฉันมาเร็ว เธอสามารถเล่นเกมได้ด้วยตัวเอง ไม่ขอโทษ พี่ชายพี่ใจร้ายมาก เนื่องจากเขาดูราวกับว่าเขารีบร้อน ผู้หญิงทั้งสองจึงตามเขาไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ยังคงจับสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กไว้แน่น ส่งต่อให้กันราวกับลูกบอลและชื่นชมสิ่งมีชีวิตที่น่ารัก พี่ชายเขาชื่ออะไร ฉันทำผิดไปฉันแย่จริงๆคุณถึงดูเศร้า เหมยเหมยเอาแก้มของเธอถูกับขนนุ่มๆของจิ้งจอกและถามเธอด้วยความรัก เลียมเหลือบมองที่สุนัขจิ้งจอกที่ถูกหญิงสาวบีบ เห็นได้ชัดว่าสัตว์ร้ายนั้นอารมณ์เสียเพราะเหตุผลอื่น แต่เขาไม่ได้ใส่ใจที่จะช่วยเหลือมัน พี่ชายเธอชื่ออะไร เหมยเหมยถามอีกครั้ง ชื่อ จิ้งจอก มันยังไม่มีชื่อเลย พี่พูดเล่นใช่ไหม หญิงสาวสะอื้นให้ทันทีและมองมาที่เขาราวกับว่าเขาทำอะไรแย่ๆ พี่ชาย พี่ต้องตั้งชื่อเธอและหยุดเรียกเธอว่า มัน พี่จะทำร้ายความรู้สึกของเธอ เลียมกลอกตามองสุนัขจิ้งจอกที่กำลังดิ้นรนอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เห็นได้ชัดว่าคนคนนั้นไม่เข้าใจว่าใครทำร้ายสุนัขจิ้งจอกมากกว่ากัน ก็ได้งั้นก็ตั้งชื่อมันซะ พี่ชาย เธอ ถอนหายใจ เหมยหลินเลิกพยายามคุยกับเขาและยกสุนัขจิ้งจอกขึ้นสูง เธอควรจะชื่ออะไรดีแดงน้อย คุณฟอก มะเขือเทศ เชอรี่ ฉันคิดว่ามะเขือเทศฟังดูดีที่สุด มะเขือเทศ คุณชอบชื่อของคุณหรือไม่มะเขือเทศ สุนัขจิ้งจอกดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอยู่ลึกๆและจ้องไปที่หญิงสาวอย่างว่างเปล่า พี่เย่คิดอะไรอยู่ เซินเย่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรมากเธอยังคงรู้สึกกระสับกระส่ายอยู่รอบๆเลียมเนื่องจากพวกเขาจูบกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว เลียมไม่ได้พูดอะไรและเพียงแค่อ้าปากพูดเมื่อพวกเขาอยู่ใกล้อาคารสมาคมเล่นแร่แปรธาตุ ถ้าอย่างนั้นถ้าเธอตั้งชื่อมะเขือเทศให้เธอเพราะสีขน ฉันแนะนำให้เธอเปลี่ยนชื่อฉันไม่คิดว่าเธอจะมีขนสีแดงนาน เฮ้พี่ชายพูดว่าอะไรนะขนของเธอจะเปลี่ยนสีเหรอดวงตาของเด็กสาวเบิกกว้างขึ้นเมื่อเธอจ้องไปที่สุนัขจิ้งจอกราวกับเป็นสมบัติ โอ้พระเจ้าเธอเจ๋งมากเธอจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยใช่ไหมเอยะฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วพี่ชายฉันอยากได้สัตว์เลี้ยงด้วยได้โปรดเถอะ ฉันขออันนี้ได้ไหมทั้งจิ้งจอกและเด็กหญิงมองมาที่เขาอย่างมีความหวังและเลียมทำได้เพียงหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้เขาจะให้มันกับน้องสาวของเขาแต่สุนัขจิ้งจอกถูกผูกไว้กับเขาแล้ว เลิกยุ่งได้แล้วฉันจะเอาอย่างอื่นมาให้ตกลงพี่สัญญาแล้วใช่ไหมอย่าลืมตกลงพี่สัญญาแล้วเธอยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยทำหน้ามุ่ยจิ้งจอกถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมันก็เริ่มดิ้นรนมากยิ่งขึ้น นี่พี่ชายฉันคิดว่ามะเขือเทศต้องการกลับมาหาพี่ เหมยเหมยคลายการจับจิ้งจอกและสัตว์ร้ายก็กระโดดเข้าหาเลียมทันทีราวกับว่าชีวิตของมันขึ้นอยู่กับมัน ชื่อมะเขือเทศไม่เหมาะกับคุณจริงๆเหมยหลินจ้องไปที่สุนัขจิ้งจอกและดวงตาขนาดใหญ่ที่น่ารักของเธอซึ่งมีเงาสะท้อนรูปพระจันทร์เสี้ยว ลูน่าฉันคิดว่าคุณควรชื่อลูน่าฮ่าฮ่าสมบูรณ์แบบชื่อนั้นเหมาะกับคุณเซินเย่ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะคิกคักและตบสุนัขจิ้งจอก พี่ชายว่าไงชื่อลูน่าเลียมถอนหายใจและตัดสินใจที่จะยุติความบ้าคลั่งนี้ตกลงชื่อใหม่ของจิ้งจอกคือลูน่าเราเข้าไปข้างในกันไหม ติ๊งคุณได้ตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงตัวที่สองของคุณเป็นลูน่า ติ๊งสถิติทั้งหมดเพิ่มขึ้น5หืมนี่ก็อยู่ที่นั่นด้วยเหรอเลียมจ้องไปที่การแจ้งเตือนครู่หนึ่งก่อนจะเคลียร์ดีที่น้องตั้งชื่อเธอเขาบอกน้องสาวของเขา เหมยหลินปรบมืออย่างตื่นเต้นและสุดท้ายก็ละสายตาจากจิ้งจอกและให้ความสนใจกับสิ่งอื่นๆรอบตัวพวกเขา เราจะไปไหนกันก่อนดีอาคารนี้คืออะไรเธอมองดูอาคารขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปรอบๆและลานกว้างขนาดใหญ่ด้วยความตกตะลึง มันบอกว่าสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุเซินเย่ชี้ให้เห็น ทั้งสองเดินตามเลียมไปเงียบๆข้างในรู้สึกอยากรู้อยากเห็นและตื่นเต้นกับทุกสิ่งอย่างมาก พวกเธอดูเขาจองห้องฝึกซ้อมจากนั้นทั้งสามคนก็เดินไปที่ห้องที่มุมลานบ้านกลิ่นหอมสดชื่นของสมุนไพรลอยมาทางพวกเธอ ทุกอย่างเป็นจริงมากเซินเย่พึมพำเหมยเหมยวิ่งไปจะถอนหนึ่งต้นเลียมก็หยุดเธอไม่เธอจะตายเห็นคนเหล่านั้นเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวแถวนี้พวกมันคอยคุ้มกันทุกอย่าง อาฮะฮะนั่นใกล้แล้วขอโทษนะพี่ชายเหมยหลินหัวเราะอย่างเคอะเขิน ไม่เป็นไรเข้าไปเถอะเลียมปิดประตูตามหลังทั้งสองและเริ่มตั้งหม้อสองใบ เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงสองคนทำท่าเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างแต่เขารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเคี่ยวเขาจึงไม่พูดอะไรมาก เลียมรีบย้ำทุกอย่างที่เคยทำมาก่อนเขาใส่สมุนไพรทั้งหมดและส่วนผสมอื่นๆและครั้งนี้เขาควบคุมกระบวนการปรุงด้วยตนเอง ทั้งเหมยหลินและเซินเย่เงียบลงและสังเกตการกระทำของเขาจากข้างสนาม เลียมขอให้พวกเขาข้ามทุกอย่างรวมถึงการแนะนำเกมดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และอะไรที่สำคัญเร่งด่วนมาก เขาไม่ได้อธิบายสิ่งที่เขาทำกับพวกเขาและเพียงแค่เพิ่มสิ่งหนึ่งในหม้อในไม่ช้าอ่างน้ำร้อนสีแดงเดือดปุดๆสองอ่างก็พร้อม เสร็จแล้วเข้าไปสิทั้งสองคน เลียมพึมพำ อะไรนะหืม พี่ทำอะไร พี่ชาย เหมยหลินเดินไปที่หม้อขนาดใหญ่และมองอย่างลังเล เธอยื่นนิ้วและจิ้มของเหลวเพียงเพื่อจะกรีดร้องในทันที ร้อน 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 ไม่มีทาง ตอนที่ 135 ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีกำไร เหมยหลินมองดูพี่ชายของเธอเพื่อดูว่าเขาล้อเล่นหรือไม่ แต่เขาดูจริงจังเช่นเคย พี่นี่มันร้อนเกินไปแล้ว เธออ้อนวอน เซินเย่ยังมองไปที่เลี่ยมเพื่อขอคำอธิบายบางอย่าง มีการตั้งค่าความเจ็บปวดหรือไม่ น่าเสียดายไม่ใช่ความเจ็บปวดก็จะมีจริงเช่นกัน เลี่ยมหายใจเข้าลึกๆแล้วเริ่มอธิบาย เขาได้ขอให้ทั้งคู่ข้ามบทช่วยสอนและเข้ามาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นเขาจึงต้องอธิบายหลายสิ่งให้พวกเธอฟัง โดยเฉพาะเซินเย่ เขารู้ว่าน้องสาวของเขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับเกมนี้อย่างจริงจังในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ดังนั้นเธอจึงรู้บางสิ่งอยู่แล้วโดยที่เขาไม่อธิบาย เปิดหน้าจอ status ของคุณฉันหมายถึงแค่คิดถึงหน้าจอสถานะแล้วมันจะปรากฏขึ้นมา ทั้งสองเห็นหน้าจอสีน้ำเงินกระพริบต่อหน้าพวกเขาทันที ตอนนี้คุณเห็นความแข็งแกร่งความมีชีวิตชีวาสติปัญญาและอื่นๆของคุณหรือไม่นี่คือสถิติเริ่มต้นของคุณ สิ่งนี้แตกต่างกันอย่างมากระหว่างผู้เล่นที่แตกต่างกัน ตอนนี้ของเหลวในหม้อนี้เป็นยาเสริมความแข็งแกร่ง คุณทั้งคู่จะได้รับสถิติเพิ่มเติม ถ้าคุณทำตามคำแนะนำของฉันและทำตามที่ฉันบอก เหมยหลินฟังเขาอย่างจริงจังความตื่นเต้นและความร่าเริงแบบเด็กๆไม่มีบนใบหน้าของเธออีกต่อไปเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เบื้องหลังรูปลักษณ์ที่ร่าเริงและร่าเริงของเธอ เธอยังคงต้องการทำให้ดีที่สุดและกลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งเพื่อช่วยพี่ชายของเธอ เธอรู้ว่าเขาทำงานหนักแค่ไหนเพื่อปรับปรุงสภาพครอบครัวของพวกเขา เขาไม่เคยมีชีวิตที่ดี อย่างน้อยตอนนี้เธออยากให้เขามีความสุขใช้ชีวิตแบบคนปกติในวัยเดียวกับแฟนสาวและมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าเซินเย่เธอไม่ต้องการทำให้เขาผิดหวัง เหมยหลินไม่ได้พูดอะไรอีกเธอถอดชุดเกราะและเสื้อผ้าของเธอออกแล้วเดินเข้าไปในหม้อต้มในชุดชั้นใน เธอกัดฟันเสริมความมุ่งมั่นของเธอขณะที่เธอสัมผัสได้ถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากหม้อน้ำ เด็กหญิงตัวเล็กอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องทันทีที่เท้าของเธอสัมผัสกับของเหลวร้อนที่กำลังเดือด แต่เธอยังคงยืนกรานและกระโดดเข้าไปอย่างรวดเร็ว จุ่มร่างกายที่เหลือลงไปในหม้อด้วย เธอกัดริมฝีปากของเธอด้วยความเจ็บปวดและน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอ พี่ชายเจ็บๆ ดูเหมือนเธอจะทนไม่ได้ เดี๋ยวก่อนให้เธอเสร็จก่อนแล้วฉันจะช่วย เลี่ยมบอกเซินเย่ให้รอและเดินไปที่หม้อกับน้องสาวของเขา เขาจับมือเธอขณะที่เธอดิ้นรนกับของเหลวที่ร้อนจัดซึ่งกำลังไม่ทุกตารางนิ้วของผิวหนังและร่างกายของเธอ อีกแค่ไม่กี่วินาทีอีกไม่นานเธอจะรู้สึกดีขึ้น ขอเวลาอีกไม่กี่วินาทีอดทนไว้เพื่อฉัน เลียมเจ็บใจที่เห็นเธอทุกแบบนี้แต่ก็เพื่อตัวเธอเอง เขาเลยให้เธอทำ แม้ว่าเขาจะอยู่ที่นั่นกับเธอเสมอเพื่อปกป้องเธอ เป็นการดีที่สุดถ้าเธอสามารถปกป้องตัวเองได้ อาจจะไม่สู้กับคนอื่นแต่อย่างน้อยก็เพื่อตัวเธอเองจากนั้นเธอก็รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น เหมยหลินกล้าพอที่จะก้าวเข้าไปในหม้อน้ำหลังจากนั้นเธอก็ไม่รั้งรอและร้องออกมาอย่างสุดหัวใจเพราะความเจ็บปวดนั้นทนไม่ไหวจริงๆนิ้วของเธอจิ้มไปที่ฝ่ามือของเลี่ยมขณะที่เธอกดทับเขาพยายามจะผ่านมันไปให้ได้ status เริ่มต้นของเหมยหลินนั้นดีกว่าเลี่ยมอยู่แล้วดังนั้นเธอจึงไม่ต้องเผชิญกับการ drop พลังชีวิตที่เป็นอันตรายใดๆเนื่องจากความร้อน ในที่สุดไม่กี่วินาทีที่เลียมพูดถึงก็ผ่านไปและความเจ็บปวดก็เริ่มบรรเทาลง ของเหลวในหม้อก็เริ่มเปลี่ยนสีหลังจากนั้นทุกอย่างก็จบลงอย่างรวดเร็ว ของเหลวชนิดเดียวกันที่เคยรู้สึกคดเคี้ยวในตอนเริ่มต้นตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะจากสวรรค์ผ่อนคลายและหล่อเลี้ยงร่างกายที่อ่อนล้า พี่ชายตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วจบแล้วเหรอ เลี่ยมพยักหน้าและเหมยหลินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอรีบดึง status ของเธอขึ้นมาเพื่อดูว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ และทันทีที่เธอทำรอยยิ้มเล็กๆของเธอก็กลายเป็นยิ้มกว้าง โอ้พระเจ้าพี่ชายพี่พูดถูกหญิงสาวจ้องไปที่สถานะทั้งหมดที่พัฒนาขึ้นอย่างน้อย10คะแนนและเธอไม่สามารถระงับความตื่นเต้นของเธอได้ เลียมไม่ได้ทำให้ความสุขของเธอเสียไปและบอกกับเธอว่าสถิติของเขาหลังการเปลี่ยนแปลงนั้นดียิ่งขึ้นไปอีกเขาพยักหน้าและหันไปมองเซินเย่ ตาคุณเซินเย่ได้ดูเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบและรู้สึกเครียดมาก เธอรู้ว่าสิ่งนี้จะต้องเจ็บปวดมากอย่างแน่นอนจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องทนทุกข์ทรมานมากมายสำหรับเกม แต่เธอไม่ต้องการดูหมิ่นความช่วยเหลือที่เลียมเสนอให้เธอถ้าเธอไม่ทำเช่นนี้เธอก็อาจจะล้าหลังสองคนนั้นและอาจไม่สามารถเล่นกับพวกเขาต่อไปได้ และนั่นคงจะแย่จริงๆเธอมองเลียมและกัดริมฝีปากของเธอขอบคุณที่ช่วยนะ เธอหันหลังกลับและถอดเสื้อผ้าออกแล้วมองเลี่ยมอีกครั้งเพื่อดูท่าทางของเขา แต่อีกฝ่ายก็ยังดูเฉยเมยเขาก็เหมือนเดิมไม่ได้สนใจเธอเป็นพิเศษนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนไม่สนใจเธออย่างโจ่งแจ้งแต่เธอไม่ใส่ใจ เธอรู้ว่าเขาไม่ได้พยายามเล่นเกมใจกับเธอเขาก็เป็นแบบนี้ เซินเย่ยิ้มอย่างขมขื่นและเดินไปที่หม้อน้ำเฮียเอ้ยเธอสาปแช่งภายในและก้าวเข้ามาอย่างสง่างามที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทันทีที่เธอสัมผัสของเหลวที่ร้อนจัดร่องรอยของความสง่างามทั้งหมดก็หายไปและเธอก็เริ่มร้องไห้และตะโกนด้วยความเจ็บปวดเช่นเดียวกับเหมยหลิน เลียมก็ช่วยเธออย่างรวดเร็วเช่นกันและจับมือเธอปล่อยให้เธอระบายความเจ็บปวด เมื่อเห็นสิ่งนี้เซินเย่ก็ยิ่งกระวนกระวายใจมากขึ้น เธอไม่รู้ว่าอะไรที่ทรมานกว่านั้นของเหลวที่เดือดพล่านนี้หรือคนข้างๆที่เห็นเธออยู่ในสภาพนี้ จบแล้วนะ